นี่เรากำลังจะลงเนาะเป้าหมายทำอีกคิดว่าสิลงตะแคกเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ลงทางแบ่ง
<laughs> อันนี้ก็เห็นครั้งแรกเด้อ ซื้อแล้วดึงเข้ารถบ่ได้นี่ <laughs> ตาดิตน ดูดอยู่ <laughs> เราจะเอาเครื่องไว้จังซี่เนาะเอาเครื่องไว้จังซี่แปลว่ามีบ่อนนั่งเนาะ โอเค
เหยียบรถ เหยียบอิหยังเกลือติบ่หรือว่าอิหยังนะ
ก็จะว่าเหยียบได้
อืม
อ้าวเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อว่าเราจะเดินทางไปไสท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราจะไปคิวรถท่านผู้ชมจะไปเบิ่งก่อนว่าทันรถบ่ถ้าทันรถแล้วเราจะบอกเด้อว่าเราจะไปไสท่านผู้ชมไปกันเลย นี่ท่านผู้ชมเราพักอยู่โรงแรมนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะโรงแรมนครศักดิ์ตั้งอยู่บ้านทุ่งสร้างนาง อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะท่านผู้ชมเด้ออยู่นี่สะดวกสบายฮิปมาช่วงนี้เด้อราคาแสนกีบท่านผู้ชมห้องพักกว้างน้ำร้อนน้ำเย็นมีหมดเลยแล้วก็สระว่ายน้ำใหญ่ๆมีให้เลยท่านผู้ชมมาได้เด้อมาพักที่นี่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่ตัวเมืองเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดีโดยอันนี้เจ้าของโรงแรมเด้อท่านผู้ชมเด้
แท้ ที่มาพักเจ้า เจ้าสิกลับมื้อนี้แม่นบ่เออกลับแล้วก็สิให้เอารถโรงแรมนี่ไปส่งรถตู้ไปส่งไปรับฟรีบ่ให้ว่าเด้อคิวรถแล้วโทรหาก็ได้เอารถไปรับอยู่ที่สถานีรถไฟบ่หรือว่ารถสายคิวรถสายใต้สายเหนือหรือว่าอยู่ตลาดเช้าหรือว่าอยู่แถวอ่านี่นะถือว่าไปรับฟรี
อ มื้อนี้ โดย โดย โอ้ท่านผู้ชมมึงแม่ โดย
แล้วเวลาจะกลับก็ส่งฟรี
โอ
นั่นน่ะนะนั่น
้ท่านผู้ชมเอ้ยราคาแสนกีบยังมาสุดคุ้มเอาแท้เอาว่า
เจ้าแสนเก็บบ่เป็นหยัง
น้องเมย์น่ะไปเคยพักไสยังบ่เคยมีบ่เคยได้นั่งรถอันฟรีแบบนี้จักเทื่อเทื่อ
อืม อืม เจ้า
<laughs> แต่
<laughs> บ่เป็นหยังมาช่วงนี้ช่วงลดโปรโมชั่น
อยู่มานี่ครั้งแรกเนาะ ขอบอกขอบใจหลาย โดย
ฟรีเพื่อหยังเพื่ออ่าดึงลูกค้าและให้ลูกค้ามาใช้บริการช่วงโควิดนี่นะเขาก็ลดราคาให้เนาะ
โดย โดยพิเศษเนาะเห็นใจกัน
อย่าลืมว่าชั่วคราวแปดสิบกลางคืนแสนหนึ่งแต่บ่มีอาหารเช้าเนาะ
โดย
อาจนั่นนั่นแหละอันนี้ต่อไปถ้าปรับปรุงใหม่ แสนห้าบ่แสนเจ็ดสิบห้าบ่แล้วมีอาหาร
โดย
นั่นจะค่อยว่ากันใหม่
โดย โดย อันนั้นเป็นราคาปกติเนาะ
อันนั้น
แต่ว่าอันนี้เราเว้าราคาพิเศษชั่วคราวแปดสิบพันกีบ
ราคาปกติจ้า อืมเออ
แล้วก็ถ้าค้างคืนแสนกีบเนาะ
เอาและอย่าลืมว่ามีสระว่ายน้ำ
ตัวนี้ โดย ตัวนี้จะมีสระว่ายน้ำ
ฟรีอินเทอร์เน็ตฟรี
โดย
เนาะอันนี้นะอันนี้
สะดวกสบายเนาะดูรถรับส่งอีกท่านผู้ชม
จ้า
อ่า พอดีรถมาเราจะได้กลับแล้วเด้อ
จ้า
ขอบอกขอบใจหลายๆมีโอกาสสิมาอีกเด้อ
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวนะโอกาสหน้ามาใหม่
ย โดย
พบกันใหม่เด้อบ่เป็นหยัง
โดย เด้รถเพิ่นจะมารับท่านผู้ชม มารับไปส่ง โอ้ สะดวกสบายเด้อราคานี้ท่านผู้ชมเอ้ย น้องเมย์ยังบ่เคยได้ขี่รถอันโรงแรมเฮือนพักฟรีสิจักเทื่อท่านผู้ชมบ่นี้บ่แรกเด้อ คักเนาะบริการดีดี
นั่นก็ได้
เยี่ยมบ่น้องนาเยี่ยมบ่ เยี่ยมเลยเนาะกูดเลย
คิดฮอดคิดฮอด
เด้เจ้าของโรงแรมเพิ่นก็โอ้ take care ท่านผู้ชมลงมา take care เราเต็มที่เลยเนาะเด้ส่งขึ้นรถอีก เพิ่นเป็นแบบคนกันเองเด้อผู้ใดมาอยากพบเพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นนำเสนอหยังต่างๆได้หมดเลย <laughs> บ๊ายบาย โดยในตอนนี้น้องนาตอนนี้อายเพิ่นจะท่าก่อนให้เราไปซื้อปีก่อนว่าทันรถบ่ตอนนี้นะเพราะว่า บอนที่เราจะไปนี่เขาก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะว่าเพิ่นออกจากโมงท่านผู้ชมไป ไปท่านผู้ชมมันจะเข้าไปด้านไหน ถ้าเมืองนอกว่ารถหยังอยู่บ่ สถานี เบิ่งเพิ่นเขียนแต่ละบอน
อยู่เมืองโขง
นี่ติ สะหวันนะเขต
เราต้องหาคำม่วนเนาะเราสิไปคำม่วน
เราจะไปคำม่วนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คำม่วนคำม่วนห้องใดเด้ขายปี้
คำม่วนบ่
โดย
อันเป็นรถนั่งบ่
โดย
อันลูกอันเป็นเป็นรถเลย
โอ้ซื้อปี้อยู่รถเลยเนาะ
โอ้รถออกจักโมงเอ่ยฮู้อยู่บ่
บ่บ่ฮู้แต่ว่าคันคันถามอีหลีแต่แน่นอนมันเบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองแน่นอนเนาะขอบใจเด้อ
ถามถึงเรื่องเบอร์สิบสองสบายดี
อ้ายขอถามแด่อัน รถไปอันนั้น ไปคำม่วน โดย รถออกหนึ่งโมงซื้อปีอยู่ไส
ยังอีกสิบนาทีเนาะ
ซื้อปีอยู่ไส ซื้อนี่เลยวะ ซื้อสองปีเนาะไปคำม่วน
หกสิบสองคน แม่นแม่น
ปีหกสิบพันกีบท่านผู้ชมสองคนก็แสนซาว
เวียงจันทน์คำม่วนเนาะ
อ้ายได้ปีแล้วเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่ว่ามาส่งอ้ายชื่อหยัง ไอ้วินเนาะโดยในเพิ่นอยู่โรงแรมนครซักเด้อท่านผู้ชมเด้อบริการดีดีโดยขอบใจเพิ่นว่าโชคดีเด้อ ขอบใจคือกันอ้าย ขอบใจหลายๆได้มามื้อหน้าจะมาใช้บริการอีกเด้อ
ขอบใจหลาย
โดย อันนี้คิวรถสายไตเด้อท่านผู้ชมอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ โอ้อ้ายรถอ้ายบ่นี่
แม่นแล้ว
คันนี้บ่ไปคำม่วน
แม่นแล้ว
โอ้ ช่างนาข้อเบิ่งปีเนี่ย
เด้แต่ว่าบ่มีอันนั้นเด็กเด็กรถ โอ้เดทะเบียนรถศูนย์สามสามศูนย์นี่เนาะ
ศูนย์สามสามศูนย์
เด้ฮะก็จะขึ้นตาม อ่าตามปีเพิ่นบอกเด้อ
ศูนย์สามสามศูนย์ <laughs> เด้รถนางท่านผู้ชม นครหลวงเวียงจันทน์ ไปคำม่วน ท่านผู้ชม น้องเมย์มีหยังสิบอก น้องเมย์บ่เคยขี่รถเมล์แบบนั่งจั่งซี้จักเทื่อท่านผู้ชม ขี่ครั้งแรกก็คือรถเตียงนอนเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น้องเมย์จะพาท่านผู้ชมขี่รถเตียงนั่งนะท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ไปแข่งที่ว่าน้องเมย์ยังบ่เคยไปท่านผู้ชม แข่งคำม่วนนะท่านผู้ชมเนาะ จะไป หาสิ่งลี้ลับ <laughs> จะไปค้นหาประสบการณ์อยู่พุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องเมย์จะถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งเด้อการเดินทางแล้วก็เฮาไปฮอดแล้วอยู่พุ่นเป็นจั่งใดจั่งซี้หั้นน่ะ เฮาจะมาเป็นครั้งแรกนำกันท่านผู้ชมเพราะว่าน้องเมย์ก็บ่เคยไปเลยท่านผู้ชมรถอันรถเมล์นั่งสิน้องเมย์ก็ยังบ่เคยขี่นะท่านผู้ชมเนาะอ้าย รถอ้ายนี่ไปสุดนี่ฮอดคำม่วนบ่หรือว่าต้องได้อ้ายต้องกายไปซะอีก
ฮอดปักเซ่
โอ้อ้ายไปฮอดปักเซเลย โอ้
ไปเที่ยวปักเซ่ก็ได้ครับ
ไปเที่ยวปักเซเลยก็ได้เพิ่นว่าคันนี้นะฮอดแข่งคำม่วนนี่ประมาณจักชั่วโมง
หกชั่วโมง
หกชั่วโมง ประมาณหกชั่วโมงท่านผู้ชม นำแบบยาวๆไปเลย ได้พอจะเขียนอันนี้ว่าดอนโค้งเด้เนาะหน้าปลายเพิ่นดอนโค้งก็คือภาคใต้พุ่นแหละท่านผู้ชม บ่น้องเมย์เคยไปเนาะดอนโค้งเคยไปอยู่ท่านผู้ชม ทางในนี่จะเป็นบ่อนขายปี้ ในด้านนอกมันก็จะขายเครื่องขนมของตอนอย่างต่างๆ ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ สะดวกสบายห้องน้ำหยังก็มีบ่อนนวดก็มีในป้ายมันติดใส่ บ่อนอาหารก็มีฝั่งนั้น นั่งกินเฟอข้าวเปียกอาหารหยังได้หมดเลย นี่ซื้อกาแฟซื้อมีอยู่นี่มีบริการน้ำร้อนอีก ห้าพันกีบต่อครั้ง โอ้ห้าพันกีบต่อครั้งมันซากแบตท่านผู้ชม อืม บริการซากแบตได้เด้อ ซากแบตโทรศัพท์เนาะ ห้าพันกีบ น้องเมกะจะมาซื้อผ้าปิดปากเพิ่มเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้องได้เปลี่ยนใหม่เลยเลย ใส่ซองสั้นสามสั้นนะท่านผู้ชมการเดินทาง ความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะ นี่ขนมซื้อขนมไว้กินแด่ตอนหิวเวลาขี่รถนั่งรถหกชั่วโมงพู้นน่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าโดนอยู่เนาะ ขนมสินค้ากะ ส่วนใหญ่ก็สินค้าไทยท่านผู้ชม สินค้าไทยหมดเลย ส่วนใหญ่เนาะ นี่ ฟันโอหยังต่างๆ เครื่องดื่มต่างๆท่านผู้ชม ซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปต้อนพี่ต้อนน้องก็ได้เนาะเวลาเดินทางจั่งซี้ เครื่องดื่มเย็นๆเพิ่นก็มี อ่ะทุกอย่างพร้อมแล้วท่านผู้ชม ซื้อปีพร้อม ขนมเครื่องดื่มพร้อมแล้ว ได้เวลาขึ้นรถจองที่นั่งเนาะบ่ฮู้ว่าเราจะได้นั่งบนใด ปีนี้เพิ่นก็จะกวดเด้อท่านผู้ชมเด้อก่อนขึ้นแหละ หลังจากที่ลงรถเนาะรักษาปีนี้ไว้ให้ดีเด้อ และน้องเมย์จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปถึง เอาเครื่องไว้ ตัวนี้เย็บได้บ่ โอ้เครื่องลายเนาะ อืม อ่าเพิ่นก็จะ ไม้บนนั่งให้ท่านผู้ชม เราจะเอาเครื่องไว้จังซี่เนาะเอาเครื่องไว้จังซี่แปลว่ามีบ่อนนั่งเนาะ โอเค ไม้ไว้นะอายเนาะความมั่นใจเนาะ เพราะว่าไผมักนั่งข้างหน้ากับไม้มาก่อนไม้ก่อนท่านผู้ชม จะบ่ได้มีนัมเบอร์ด้วยนะอายเนาะ บ่มีมีแต่ว่าเฮาอันไผมาก่อนก็เลือกได้เลยนะอายเนาะ ไผมาช้าได้ก็จะ ได้อยู่ข้างหลังท่านผู้ชม น้องเมย์บ่มักอยู่ข้างหลังหลายเพราะว่าอัน เมารถท่านผู้ชม แซ่บบ่ ยำยำ <laughs>
อันนี้ก็เป็นสินค้าไทยอีกนะ
กินระหว่างรอขึ้นรถ
บ่บ่มีปลาหมึก
แน่ได้เวลาแล้วท่านผู้ชม ไป สถานีอันคิวรถตัวนี้นี่มันภาคใต้เด้อท่านผู้ชมเด้อคิวรถภาคใต้เนาะสำหรับไผสิเดินสายใต้เนาะถ้าไผสิไปสายเหนือนี่ก็อีกคิวเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะมีอีกคิวต่างหากได้เวลาขึ้นแล้ว เครื่องลายเนาะ เด็กก็จะว่าอันนี้เย็บได้ท่านผู้ชมเย็บได้เนาะไอ้เนาะ โอเค อ่า ก็
น้องเมย์งงตอนนี้ <laughs> เหยียบรถ เหยียบอิหยังเกลือติบ่หรือว่าอิหยังนะ
ก็จะว่าเย็บได้ อ้าวอันนี้แบบน้องนาอยากอยากกินเลย
อืม อืมหมากกะทันบ่
มันกระทันท่องใหญ่
อืมเราหาบ่เห็นท่านผู้ชมว่าสิซื้อมาให้คุณแม่เนาะ อืม เตรียมออกรถเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็สิคับแคบแด่หน่อยหนึ่ง
โอเค
รถอ่า
ประมาณนี้ท่านผู้ชม
รถคำม่วนนี่แม่นจะออก ทุกๆหนึ่งโมงทุกวัน มีรถทุกวันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่นทุกๆหนึ่งโมงก็จะว่า ทุกมื้อเลย ผู้สาวไปลงคำม่วนหวะ ลงใส่ ปากกระดิ่ง โอ้ มักไม้ล่ะท่านผู้ชมเพิ่นจะฝากสินค้าเป็นมักไม้เนาะไปอ่ะท่านผู้ชมรถเริ่มออกแล้วเด้อตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งโมงสิบห้านาทีเนาะเพิ่นกำลังออกจากคิวแล้วท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมเนี่ยผู้สาวเพิ่นแนะนำเนาะว่าให้ลงทางแบ่งหลักสาวเด้อถ้าเราจะไปเมืองลับแลเนาะบ่แม่นลงตัวอ่าท่าแขกหรือว่าตัวคำม่วนแข่งคำม่วนเลยบ่แม่นเนาะสาวเนาะอันถ้าจะลงแข่งคำม่วน
อยู่แขวงคำม่วนคือกัน
โดยแต่ว่าตอน
แต่ว่าเราบ่ได้เข้าคิว
ตัวเราลงนี่มันบ่เข้าคิวเนาะ
แม่นลงทางแบ่งอยู่แคมทาง
อ๋อจะลงทางแบ่งหลักสาวท่านผู้ชมเด้อขอบใจผู้สาวที่เพิ่นแนะนำเนาะเดี๋ยวเราบ่ถ้าเราจะซอกที่พักก่อนซอกที่พักแล้วก็จึงว่ากันใหม่ว่าเราจะไปไปไปเลยได้บ่หรือว่าต้องได้อยู่พักผ่อนก่อนหั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อผู้สาวซื้อหยัง
ชื่อขวัญ
ซื้อขวัญเนาะสิไปไส
เมื่อท่าแขก
ท่าแขกอืมไปลิ้นบ่หรือว่าบ้านอยู่
เมื่อบ้าน
โอ้บ้านอยู่พุ่นบ่
อยู่นี่มาหาเอื้อย
อื
มาลินน้ำหลาน
ม โดยขอบใจหลายที่บอกทาง
โดย
แอร์ก็จะบ่เย็นเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้ออกนี่เห็นไหมเห็นบ่ท่านผู้ชมจะเปิดแก้วออกได้เนาะเพิ่นอนุญาตให้เปิดเด้อเพื่อให้ลมเข้ามาเย็นสบายกันเนาะสูดอากาศธรรมชาติท่านผู้ชม
เอ้ยโอวัลตินแน่ถุงหนึ่ง
เออได้ไว้คิดน้ำส้ม
เอ้ยโอวัลตินปนกาแฟน้อยหนึ่งเด้อถุงหนึ่งห้องสั่งเพิ่นก็ได้ท่านผู้ชมเพิ่นก็จะมาป้อนให้
อ่าท่านผู้ชมรถเพิ่นก็จะแวะแต่ละบ่อนเนาะคืออย่างเช่นบ่อนนี้นี่บ่อนเข้าห้องน้ำก็ได้เนาะ
แม่นเพิ่นจะให้เข้าห้องน้ำซื้อของกินของฝากของต้อนท่านผู้ชมเพราะว่าในรถเพิ่นจะบ่มีน้ำบ่มีหยังให้เด้อห
ห้องน้ำยังบ่มีโดยเวลามาแวะสิไผสิซื้อเครื่องหยังก็ได้ท่านผู้ชมสั่งน้ำสั่งหยังสิเพิ่นก็จะแลมาขายให้แล้วก็เข้าห้องน้ำได้เด้อสมมุติว่าคนที่บ่ได้ซื้อปี้อยู่คิวก็ลัดตามทางจังซี่ก็ได้เนาะเพิ่นขี่รถมาก็จะมีอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นมีคนลัดแคมทางจังซี่เนาะเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วก็มาจ่ายกับโชเฟอร์เองก็ได้ท่านผู้ชมในรถเพิ่นก็จะเปิดเพลงให้ฟังให้เด้อนี่
้องน้ำก็บ่มี
อ่า
ได้ยังมาแด่ได้ข้าวจี่ท่านผู้ชมข้าวจี่แซ่บเนาะอยู่นี่เนาะไผก็ซื้อเด้เพิ่นก็จะแวะเอาเครื่องเนาะไผอยากฝากเครื่องฝากของหยังไปเอ้อสบายดี
กินโกโก้เด้อ
น่าฮักเนาะ ยิ้มเปยๆ น้องนาสั่งโอวัลตินบ่ฮะ
เอาว่าได้ท่านผู้ชมต้องได้ดูดแนวนี่เอา
เอ้า เอาเป็นจังได้เนาะเอาเอาเอาดึงคักแน่ได้จ่ายเงินแล้วดึงเข้ามาเอา
เอาประตูบ่ได้ กินแนวนี่เอา
การเดินทางในกระมวลนะท่านผู้ชมเนาะจากแค่นี้ยังตัวอียังก็มี เอาบุเข้าบ่ได้แทนอ่ะ
บ่ได้กินแนวนี้ เด้ท่านผู้ชมต้องได้กินแบบนี้เอา
ต้องเขาได้น้องนา
สิบพันกีบ
อันนี้ก็เห็นครั้งแรกเด้อ ซื้อแล้วดึงเข้ารถบ่ได้นี่ <laughs> ตาดิตน ดูดเยอะ ท่านผู้ชม น้องนาจัดอีกแล้วมะพร้าวเผา ซองหน่วยสิบหกพันกีบ เวลาเพิ่นจอดเอาเครื่องหรือว่าเอาโดยสารเนาะเฮาอยากกินหยังก็เฮาเบิ่งบริเวณแถวนั้นถ้าว่ามีคนขายหยังเฮาก็เอิ้นซื้อได้เลยท่านผู้ชมเวลาแบบว่าอยากถ่ายหนักถ่ายเบาอยากเข้าห้องน้ำเฮ็ดธุระ สำคัญต่างๆจังซี่ก็เพิ่นก็จอดให้ได้มีแต่บอกกับเจ้าเนาะฮ้องใส่กับเจ้าก็เจ้าก็จอดให้ท่านผู้ชม จัดไปน้องนาสายโหดชุย ได้กินแท้ๆเพิ่นว่า โอ้ โอ้เจอเนื้อเลยเนาะ <laughs> จมแล้วหนึ่งนะผู้ชม <laughs> ตอนนี้สามชั่วโมงผ่านไปยังบ่ฮอดครึ่งทางเท่าเนาะบ่อนค่อยสิไปเนาะ ยังบ่เทื่อเลยผู้สาวเพิ่นก็อยากกลับบ้านแล้ว
ยังบ่ฮอดร้อยกิโลซ้ำสามชั่วโมง
<laughs> เฮาออก
ก็ มาจอด
เฮาออกตอนหนึ่งโมงได้เนาะหนึ่งโมง
หนึ่งโมงครึ่ง
หนึ่งโมงสิบห้านาทีตอนกำลังออกคิว
ก็ออกมาจอดอยู่อันอยู่ในคิว
อ๋อ แม่นโอ้เพิ่นก็จะจอดเอาเครื่องเลยท่านผู้ชมบ่ทันออก ขอบเขตไกลๆเถอะท่านผู้ชมยังอยู่บริเวณใกล้ๆแหละเนาะ สามชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวนี้ สี่โมงแล้วท่านผู้ชมจะฮอดสี่โมงเนาะอีกห้านาทีก็ฮอดสี่โมงแล้ว
ก่อนขึ้นรถถามว่า ฮอดท่าแขกจักโมงหกโมง
เออ
ตอนนี้สี่โมงแล้วยังบ่ออกฮอดจากเวียงจันทน์เลย
<laughs> พอบอนตัวน้องเมย์กับน้องนาไปนี่จะฮอดบอนพวกเฮาก่อนแล้วจึงไปฮอดบอนเพิ่นเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เห็นเวลาสู้ซี่กันแต่ว่ายังอยู่นำกันอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เหงื่อออกคิ้วคิ้วเหี่ยแล้วหนึ่ง
<laughs> คิวเฮียแล้วหนึ่งตอนนี้ฮอนเพราะรถเพิ่นแอร์บ่เย็นเลยเนาะ
บ่มีแอร์เลยนี่แหละ
บ่มีแอร์
ต้องใส่แอร์นี่
แอร์ธรรมศาสตร์แอร์ธรรมศาสตร์
แอร์ธรรมศาสตร์
เปิดแก้วเอา อดทนนำกันเด้อผู้โดยสารเด้อ
อันนี้แม่นเมียเจ้าของรถ
<laughs> บ่แม่น
ฮะ
อันนี้เป็นเมียเจ้าของรถเลยนี่
เพิ่นว่าอันนี้เมียเจ้าของรถ
บ่เอาดอกหัวแนวนี้นะ
<laughs>
บทมันบทอันนั้น
เว้าหยอกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ว่าหยอกนะ
คิดตัวลูกค้าโพสต์บ่เอาผัวคิดตัว
บ่นะ
จมยางไงล่ะท่านผู้ชม
ตัวหกโมงพอแท้แค่ว่าซั่น
ฮ้อนแห้งเลย
เพิ่นว่าหกโมงฮอดท่าแขกแต่ว่าตอนนี้บ่ฮอดครึ่งทางเทื่อ
แม่น
จะสี่โมงแล้ว
ธรรมดามันไก่ปากสั้นแหละ
ธรรมดามันต้องไกลเนาะ
แม่น
อืม
ตอนนี้ยังบ่ฮอดใส่
โอเคอ่ะสู้ๆท่านผู้ชมว่าน้องนานี่ก็กินบักกะลายางอะนะตอนนี้นะ
อืมจนสิเบิดเด้อท่านผู้ชมยังบ่ฮอดนั่นจุดหมายปลายทางเทื่อ
<laughs> กินแบบว่าบ่มีโอกาสได้นอนนะปกติรถแล่นยาวแล้วจะนอนแน่เนาะยังบ่ได้นอนเทื่อท่านผู้ชม
อืม อันนี้สามนาทีจอดเทื่อหนึ่ง จอดเอาเครื่องอีกละ
เดี๋ยวเครื่องเอามักเผ็ดบ่ค่ะ
จอดเอามาเพชรอีกละนี่
เจ้าน้องเผ็ดเนาะเมื่อกี้ก็จอดเอา
มักสลี
มักสาลีเจ้าเอาเผ็ด เด้รถเขาเป็นตลาดละเด้
กินเลยกิน
จะน้อยแม่เอามักแต่งหน่อยเด้อมีระบอกมักแต่ง เครื่องก็มีแล้วมากระทันก็มีแล้ว
ผู้โดยสารผู้นี้ก็ม่วนๆตลกดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ก็มืดแล้วท่านผู้ชม ในรถมันก็จะมีดอกไฟอยู่เนาะ เพิ่นก็จะเปิดเป็นระยะ เออ
วิดีโออ่ะ
แม่น เอ่อเพิ่นก็สิลงทางแบงนำท่านผู้ชม
ทนบ่ไหวกับความช้า
<laughs> เพิ่นจะให้คนมารับเนาะอยู่ทางแบงท่านผู้ชมเพิ่นนั้นจะลงท่าแขกจะลงท่าแขกพู้นแหละแต่ว่ามันยังไกลเนาะอดบ่ไหวเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเดี๋ยวนี้แล้วเพิ่นก็เลยให้คนมารับเพิ่นเนาะอาจจะลงบ่อนเดียวกันท่านผู้ชม ฮอดแล้วฮอดแล้วเด้อ
ทางแบ่งรักซาวตอนนี้เรากำลังจะลงเนาะเป้าหมายทำอีกคิดว่าสิลงตะแคกเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ลงทางแบ่ง
<laughs> ลงพร้อมกันเอาไปเอามาท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายบรรยากาศทางลุ่มให้เบิ่งท่านผู้ชม
อะไรยังไง แตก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 
ไปในเพื่อนค่ะ
ฮะ
เพื่อนค่ะ
เออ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 
<laughs>
กระเป๋าเครื่องได้สั่น อ้าวสีต้องหมูมาดิ
กับกระเป๋าเครื่องค่อยสีแดงนี่เด้อ
บ่ให้เขาเจ้าหาเรือนพักก่อน
เดี๋ยวน้องเมย์จะถามแม่ค้าแป๊บหนึ่งแม่ค้า ขอถามแด่อันแถวนี้มีเฮือนพักอยู่บ่
มี
อันสมมุติว่าสิย่างไปนี่ไกลบ่
บ่ไกล
บ่
อืมโรงแรมหลังนี้มันพักออก
บ่ไกลเนาะย่างไปเนาะโอเคขอบใจหลาย อ่ากระเป๋าเราลงมาแล้ว ขอบใจเด้อ เครื่องเพิ่นเต็มรถเลย ทางในทางนอก เด้เพิ่นจะจอดบ่นี่เนาะอยู่นี่เพิ่นจะฮ้องทางแบ่งหลักสาวท่านผู้ชม อากาศก็เป็นเย็นๆท่านผู้ชมได้ๆจะมีโรงแรมอยู่นี่ แม่นละเห็นละแม่นความแม่ค้าว่าแท้ๆอยู่ไกลๆเนาะเดี๋ยวเราจะย่างไป ขอบใจหลายๆเด้อที่แนะนำทาง
โด
เดินทางปลอดภัยเด้อมาฮอดแล้ววะหันหรือว่ายังยังบ่
ย อีกประมาณสิบปลายลักเนี่ย
ประมาณสิบปลายลัก
จะยืนถ่ายอยู่นี่
นี่ก็สิได้ลากันอยู่นี่เด้อผู้สาวเด้อมาบ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันอยู่คลิป YouTube เด้อ